ทุกวันนี้มีข้อมูลจากสำนักงานด้านสุขภาพระดับโลกที่ระบุว่าคนที่ป่วยด้วยอาการซึมเศร้าอาจจะสูงมากถึง สองร้อยห้าสิบ ถึงประมาณ สามร้อย ล้านคนทั่วโลกนะคะ อาการที่แสดงออกก็จะอาจจะมีหลากหลายรูปแบบ ถ้าแบบต่ำที่สุดก็คือมีอาการเศร้า และถ้าหนักที่สุดก็อาจจะถึงขั้นฆ่าตัวตายค่ะและสำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่โดยเฉพาะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างสูงในเรื่องของฮอร์โมนและภาวะของอาการ หรือว่า ความการแสดงออกที่ออกมานะคะ อาจจะรู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ซึ่งถ้าไม่ตื่นตัวหรือว่าไม่มีการพูดคุยเพื่อที่จะช่วยก็อาจจะนำไปสู่ความสูญเสียได้ และเหตุการณ์นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีความตื่นตัวและมีความพยายามมากขึ้นที่จะสื่อสารเรื่องคนที่มีภาวะอาการซึมเศร้าค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ราวห้าเดือนก่อน เฮมิช มากอฟฟิน สูญเสียภรรยาประนัยยาอุนปาทรและลูกชายอาเธอร์วัยแปดเดือน จากภาวะซึมเศร้าหลังคลอดรุนแรง หลังคลอดลูกชาย คุณประนัยยาและครอบครัวพยายามต่อสู้เพื่อเอาชนะโรคซึมเศร้าหลังคลอดรุนแรง แต่ไม่สำเร็จ
Um, when Pranaya gave birth, and it's just like, just something to be aware of. He's had he had a few friends that have been through some issues, um, not as severe as ours, but pretty, pretty severe. Um, and so it was just sort of a, a comment made in passing, but it stuck with me. And so um, it was something that was in the back of my mind uh, right from the right from the beginning. And so when Pranaya did start to have some issues, it was something that that leapt to mind. So being aware of that up front, I know in our situation, um, despite doing that and despite getting onto it early and despite everything, um, as I as I mentioned in the in the recording, um, we still ended up in this situation.
เพื่อเปลี่ยนความสูญเสียเป็นพลังขับ เคลื่อน
Yeah, so I guess um, as we're sort of learning about P P D this evening and another sort of confounding hours to treat,
เฮมิชมากอฟฟิน ก่อตั้งมูลนิธิ ประนัยยา และอาเธอร์ มากอฟฟิน หรือแพม ฟาวเดชั่น ตั้งเป้าสร้างความตระหนัก
um, we tried uh, depressants, um,
ระบบสนับสนุนผู้มีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด รวมทั้ง งานศึกษาวิจัย
some art therapy, and so we really looked at um, a range of different treatments.
ถึงภาวะอาการ ต่างๆ ที่ เกิดขึ้นในช่วงก่อนและหลังคลอดบุตร
Uh,
ระบบบริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษ ระบุว่าอาการซึมเศร้าหลังคลอดเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไป มากกว่าหนึ่งในสิบของแม่หลังคลอด ประสบกับภาวะดังกล่าว ซึ่งส่งผลกระทบต่อสามีและคู่ชีวิตด้วย ซึ่งแต่ละคนอาจจะประสบกับลักษณะและความหนักของอาการที่ต่างกันไป ทั้งภาวะอารมณ์เศร้าหลังคลอด โรคซึมเศร้าหลังคลอด ไปจนถึงโรคซึมเศร้าหลังคลอดรุนแรง สุภาพรไกลศิริหรืออ้อม คุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกไม่ถึงสองสัปดาห์ เล่าให้ฟังถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์หลังคลอด
พอออกจากโรงพยาบาลได้สักสามวันที่มาอยู่บ้าน ก็เริ่มรู้สึกว่าพอตกเย็นบรรยากาศทำไมมันดูแบบซึมซึมเศร้าๆมันมันพอมันมืดแล้วมันรู้สึกแบบบรรยากาศมันทำให้รู้สึกแบบหม่นหมองในใจอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันถึงเกิดความรู้สึกแบบนั้นขึ้นมาทั้งๆที่ฉันก็ต้องมีความสุขไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยคือเรามีลูกเนาะแล้วลูกเราก็เออหน้าตาน่าเกลียดน่าชังอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รอเขามานานเขาก็คือของขวัญเอ๊ะแต่ทำไมเรารู้สึกว่า มันอยู่ๆมันก็แบบอยากร้องไห้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ชนาภาวรรณพักษ์หรือโบ เล่าให้ฟังว่าหลังคลอดลูกคนที่สอง รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่กระทบต่อร่างกาย เช่นมือเท้าเย็น หัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะ นอนไม่ได้ จึงตัดสินใจไปพบจิตแพทย์ และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นอาการวิตกกังวลหลังคลอด เธอเล่าถึงข้อจำกัดการเข้าถึงระบบบริการด้านสุขภาพจิต
ใช่ พบจิตแพทย์นี่ยากมากสำหรับสำหรับสำหรับคนไทยหรือว่าคนที่รู้จักเนี่ยการไปพบจิตแพทย์คือบางที อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมัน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  มันจริงๆมันแก้ไขได้จริงจริงๆมันทำให้เราสบายขึ้นได้ คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างโมไปพบจิตแพทย์เนี้ยคนรอบข้างเขาจะทำไมต้องไปพบจิตแพทย์ด้วย แล้วเอออาการมันเป็นยังไงคือเขาไม่เข้าใจว่าว่าสิ่งสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันเกิดจากสารเคมีในสมองมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราคิดมากมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคนรอบข้างก็ก็มีที่ไม่เข้าใจก็มีอย่างคุณพ่อคุณแม่ก็ก็ช่วงแรกก็ไม่เข้าใจ ก็พอพอเราเป็นตรงนี้เราก็เออคุณคุณแม่ลองลองอ่านดูนะใน Google ก็มีว่าเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยมัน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 เป็นแบบเนี้ยคุณแม่เข้าใจพอเขาเข้าใจมากขึ้นก็ทำให้เราสบายใจขึ้น
Your baby to be because it helps your baby adapt the womb, and this also helps the baby
ในหลายประเทศ มีการนำแนวทางการประเมิน สุขภาพจิตแม่หลังคลอดมา ใช้
get ready for over,
ไปจนถึง ศูนย์พักพิงดูแลแม่และครอบครัวหลังคลอด
and we do a visit. The hospital be
หรือระบบ เยี่ยมบ้านเพื่อ
there to help you if you have any.
ติดตามภาวะหลัง คลอด เฮมิช มากอฟฟิน สะท้อนว่าระบบดูแล ด้านสุขภาพจิตของ
Um, going to help um, and, and talking about
ไทย โดยเฉพาะ การ ดูแลแม่ตั้งครรภ์และหลังคลอด
um, best and, and other,
ต้องมองไปไกลกว่าโรงพยาบาลจิตเวช
other expectations are, that are.
สิบแปด มีนาคมนี้ เฮมิชพร้อมทีมจะเริ่มกิจกรรมวิ่งระดมทุนเพื่อสร้างการรับรู้ถึงภาวะซึมเศร้าหลังคลอด จากเหนือสุดของสกอตแลนด์ไปใต้สุดของสหราชอาณาจักร ระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร เป็นเวลา สิบเจ็ด วัน ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน